เอ๊ะทำไมยังไม่มีใครมาอีกอ่ะ
เอาฟ็อกซี่
อ้าว
วันนี้มาเร็วจัง
วันนี้
ขยันเรียนหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้เราขยันเราตื่นแต่เช้า
จัมโบ้เลยไปนั่งไหนดี
นั่งตรงนั้นได้เปล่า
เรานั่งข้างหน้าได้ไหมวันนี้
นั่งข้างหลังดีกว่า
ข้างหลังเหรอโอเค จัมโบ้ไปนั่งข้างฟ็อกซี่เลย
ได้ครับผมเลยสิครับ โอเค
แล้วไม่พาสมุดมาเลยเหรอเรียนเนี่ย
วันนี้
ไม่ได้เลย
ปฏิบัติ
อ๋อปฏิบัติ
อ๋อเรียนปฏิบัติเหรอวันนี้
ใช่
เอ้ยมาเลย
เอานี่การบ้านของนายจัมโบ้ครับผม บิลลี่วันนี้ทำการบ้านมาหรือเปล่า
ครับวันนี้ท
ทำมาแล้วเหรอ
ำมาแล้ว
ไม่ใช่นั่งดูการ์ตูนเพลินนะ
อ๋อการ์ตูนไม่ดูแล้วคุณ ข้ออ่านหนังสือ
อ่านการ์ตูน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ดีโบ
สวัสดี
สวัสดีบิลลี่
วันนี้ก็มา
ทำงานไม่ทำงานบ้านเหรอวันนี้เห็นไม่พาอะไรมาเลย
กวาดกับบิลลี่
อ๋อ
เมื่อคืนก็ไปดูหนังอีก
อ้าวบิลลี่บอกว่าไม่ไปดูหนังขยะเมื่อกี้
บิลลี่โกหกหรือเปล่า
เพราะว่ามันดูการ์ตูนดูหนัง
เอ๊ะนั่งไหนดีนะ
นั่งพื้นก็ได้เชอรี่
เชอรี่เธอสวยอ่ะวันนี้
สวยมากเชอ
เชอรี่เธอนั่งพื้นก็ได้
ตอนนี้มีคนนั่งปะ
ไม่มี
อุ๊ยกามาข้างกามาดีกว่า
อุ้ยสวยแล้ว
ตลอดเลยเชอรี่อ่ะตลอดเลยอ่ะ
กามานั่งด้วยนะตัวเอง
บอมอยากแกล้งเชอรี่แต่
แกล้งโมชิคนเดียวไม่พอใช่ไหมแกล้งคนอื่นอยู่นึกหน้ามิ
ใช่ใช่เชอรี่ชอบแกล้ง
ดุแล้วเนี่ย อย่าให้ตกมันเลย
ชอบแกล้งหน้าตาคนหน้าตาดีอยู่
ไม่น่าเก่งเนาะจัมโบ้เนาะ
กามา
อาจารย์ไปไหนเนี่ยช้าเลย
ซบสิ
เดี๋ยวชื่อไม่ว่าอาจารย์หน่อยเดี๋ยวจะต้องลื่นแน่เลย
ลื่นเหรอลื่นเหรอ
เดี๋ยวเราทักเอง
อาจารย์เป็นยังไงอะเธอ
คอยดูคอยดูคอยดู
บอกแล้วให้มาเรียนคาบแรก
ไหนอาจารย์มาช้าช้า
น่าจะไม่มาจะได้โดนตัดชื่อออกอาจารย์ลองลื่นนะ
อาจารย์ระวังตัวเองเก้าอี้ระวังตัวเอง อาจารย์ผมถามจริงๆนะครับอาจารย์ อาจารย์เป็นตลกหรือเปล่า
ไม่
เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ไม่ได้เป็นตลกอ่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์อย่าตลกนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่
แค่เห็นหน้าอาจารย์ก็ตลกแล้วอะค่ะ
เชอรี่
แหม่ยังกับเธอไม่ตลกอะนะหน้าตาเธออะ
อาจารย์รู้จักเขาแล้วเหรอครับ
รู้จักทีมองหน้าก็ตลกแล้วเหมือนกัน
อาจารย์คะตลกเลยคะนี่แหละค่ะดาวมหาลัยค่ะ
ดาวไหนครับ
ยังเหมาะกว่านะ
ดาวเคราะห์หรือเปล่า
คนนี้ยังเหมาะกว่าเลย
ดาว
เราจะไม่กินกันเองค่ะอาจารย์เพราะคุณแม่ขอร้องชีบะ
นะอ่ะการบ้าน
อะไร
อาจารย์หนูลืมที่หอค่ะ
ทำไมไม่เอา
ถ้าลืมหัวเหรอ
ลืมอยู่ที่หอค่ะ
อย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้งเขาสิ
แล้วคนอื่นล่ะ
เราผมทำมาแล้วครับ
แล้ว
ก็ทำมาแล้วครับ
แต่ว่า
ทำมาแล้วค่ะ
ฝกบิลลี่
แล้วบิลลี่
บิลลี่เอาการบ้านส่งอาจารย์ไป
บิลลี่ลืมออกมาหรือเปล่า
นี่อยู่ในนี้อาจารย์ ในนี้มันจะมีแผ่นซีดีอยู่
โอเค
อย่าแต่อย่าถ้าอาจารย์เปิดเลยอะมันจะเป็น handy drive แต่ว่าผมว่าถ้าเปิดเลยไปอีกอ่ะ มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์
ผมว่า
ฮาร์ดดิสก์
ผมเป็นคนส่งภาพ
เฮ้ยกามัน
ผมรู้สึกว่าผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามันยากมาก
ในนี้มีงานของผมกับบิลลี่อยู่นะอาจารย์
เพราะของเราอะกามานเมื่อคืนทำด้วยกันไง
โอ้ยของเธอไม่มี
จะส่งไม่ส่ง
ส่งครับอาจารย์
อาจารย์
ผมว่าส่งภาพหน้าหรือเอาเก็บ
ครับ
นี่ถ้าหน้าตาไม่ดีนะไม่ยอมนะเนี่ย ส่งไป
เอาเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนไม่เอาไม่เอา
ไม่กล้ามาไม่ให้ใครได้
แล้วให้ทำ
วันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องอะไรครับ
อย่าบอกนะว่าอาเซียนอีก
อาเซียนเหมือน
อาเซียนอีกแล้ว
เพราะเจอมาในวิชาอะไรล่ะ
อาเซียน
อาเซียนถูกต้องวิชานี้ก็เป็นอาเซียน
โอ้
อาเซียน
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 เดี๋ยวนะ
อาจารย์คะ
อาจารย์
หนูอยากแนะนำตัวค่ะ คือมาแล้ว
อ๋อเชิญครับเชิญครับ
ปั่นจิ้งหรีด10 รอบ
ถูกต้อง
ใช่ใช่
ไม่ค่ะจะบอกว่าสุจิราค่ะ สุจิรามาแล้วนะคะ
อ๋อเขาสุจิราเขาสุจิราครับ
คนอีกคนผมด้วยผมด้วย
ชื่ออะไรครับ
ทาริสครับ
ทาริสที่ในใจชื่อนี่เหรอทาลึ่งใช่ไหม
ทาริสครับ
ไม่ใช่ทะลึ่งเหรอ
เพื่อนผมเขาชื่อธลิตอาจารย์
อ๋อทาริส
ทาริสครับ
อ่ะแล้วมันมีรายชื่ออีกคนนึงชื่ออะไรนะ
วัชระ
เออวัชระวัชระอยู่ไหน
ไม่ทราบอาจารย์ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่แค่7 คนเอง
ไม่รู้จักด้วยอาจารย์
เขาลาออกแล้วมั้งคะอาจารย์
ไม่ใช่เพื่อนเธอทีละ
เออเพื่อนใครวะ
อาจารย์ครับพอดีฝากพี่ที่หอช่วยหาแล้วพี่ที่หอก็หาไม่เจอครับ
อาจารย์
พี่ที่หอชื่ออะไรนะฮัสซันเบบี้
ฮัสซันเบบี้ครับ
ฝากเขาหา
มาเพิ่ม
มาเพิ่ม
ก็มีแค่7เอ้ย8 คนใช่ไหม
ครับ
ใช่เรายังมีน้อยอยู่นะ
เขาอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ทั้งวิชามีคนลงเรียนแค่8 คน
พี่บิน
เอ้าพี่บิน
ทำอะไรครับพี่
พี่มาดูน้องเรียนเหรอครับ
มาเป็น PA
มา
เป็น PA หรือเปล่า
มาเรียนครับ
ฮะ
มาเรียน
มาเรียน พี่บินแต่พี่บินบอกว่าพี่บินจบแล้วไงคะ
ได้เออาเซียนไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
โกหกอะ
เลย
อาจารย์ใครครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อวัชระครับ
เอาแล้วเดี๋ยวพี่บอกว่าพี่ชื่อฮัสซัน
นามสกุลอะไรครับ
ตามหามานี่ไง
ครับ
นามสกุลอะไรครับ
เศษขาวครับผม
อ๋อ
พี่อาจจะ
คนนี้แหละ
เศษขยะใช่ไหม
โกหกอ่ะ
โกหกพวกเราอ่ะพี่บิน
อยู่เลย
พี่ขอโทษนะ
ไม่ต้องเลยค่ะพี่บินพี่บินบอกพี่บินได้เกียรตินิยม
พี่บินบอกจะตีพวกผมอยู่เลยว่า
เฮ้ยใจเย็น
เมื่อวานอ่ะ
ใจเย็น
ไม่ต้องมาเป็นคนดีเลย
ไม่ต้องมา
เสแสร้ง
เดี๋ยวออกมาก่อนออกมา
ทำไม
นิสัยไม่ดีคนอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวว่าพี่เอาสิ
เดี๋ยวโอเคเราจะพิสูจน์กันคุณเรียนกี่ครั้งแล้วครับ
เรียน3 ครั้งครับผม
3 ครั้งแสดงว่าความรู้ต้องแน่นเราจะมาพรีเซนเตอร์ของเขาก่อนว่า
คนได้เกียรตินิยม
เขาเลยผ่านมาแล้วหลายครั้งอ่ะลองแนะนำตัวเป็นภาษาลาวสิครับ
หน้าตาก็ให้แล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์
ใช่
วัชระเศรษขาวครับผม
เป็นภาษาลาวครับ
พูดไม่ได้ครับ
งั้นภาษาเขมรก็ได้ครับ
เขมรก็พูดไม่ได้ครับผม
งั้นภาษาฟิลิปปินส์ตากาล็อกครับ
โอ้พี่เรียนมา3 ครั้งแล้ว
เขาเรียนมา3 ครั้งแล้วใช่ไหม
โกหกแล้วยังจะไม่ฉลาด
ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้ครับ
งั้น
อย่าไปว่าพี่
เรามีมาตรการดีกว่าไม่เป็นไรเรามาเรียนกันใหม่แต่ว่าเราก่อนที่จะเรามาเรียนกันเราให้ทำโทษกันก่อนเชิญด้านนี้ครับ
ทำโทษเลย
ทำเยอะๆเลยครับ
ทำเยอะเลยครับอาจารย์
หนักเลยครับ
ของเราปกติเราจะมีการทำโทษคืออะไร
ปั่นจิ้งหรีด
ปั่นจิ้งหรีดเอากี่ครั้งดี
100 ครั้ง
1,000 ครั้ง
เอาเยอะๆไปเลยครับอาจารย์
10,000 ครั้งเลย
เอาเยอะๆเลย
เอากี่ครั้งกี่ครั้ง
สนหรอก
กี่ครั้งครับ
500 500 500เลยดีกว่า500 500คนโกหกหยุด
500 ครั้งครับปั่นจิ้งหรีด500 ครั้งครับแต่ครูสงสารเหลือ10 ครั้งครับ
อาจารย์ให้
อาจารย์สงสารทำไมอ่ะ
ครั้งนะครับ
อาจารย์ให้
20อาจารย์20
อาจารย์10 ครั้งน้อยเลยอาจารย์
พี่เขาอาจารย์
เขาแก่แล้ว
สงสารพี่เขาอ่ะ
10 ครั้งครับปั่นจิ้งหรีดครับ
สมน้ำหน้า
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
พี่ไปไหน
เรียนเหรอ
โอ้พี่
ไปเลย
อาจารย์ทำแรงไปหรือเปล่า
ไม่ค่ะอาจารย์คนโกหกอย่างนี้แหละดีแล้ว
เห็นหรือยัง
ผมว่าพวกคุณทำแรงเกินไป
พี่เขา
หรือเปล่า
โม้มาใช่ไหมใช่เขา
อาจารย์ชนะก่อนค่ะ
โม้เรา
พูดอะไรแบบนี้ไม่ถูกนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่
เสแสร้งไปนั่งเลยโบไม่ต้องมาทำเป็นคนดี
พี่เขาโกหกเราอ่ะแล้วถ้าเรื่องอื่นอะเรื่องอื่น
ส่วนตัวนะ
ไม่ต้องเขาโกหกใช่ไหม
ใช่เหตุผลอะไร
เฮ้ยแต่มันก็น่าเห็นใจพี่นะ
เราเป็นรุ่นน้องนะเราไม่มีสิทธิ์โทรพี่คนนั้นนะเรามาหลัง
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
อาจารย์ก่อนค่ะ
แล้วพี่เขามาโกหกแบบนี้อ่ะ
ใช่พี่เขาไม่ดีเนาะ
เราก็อุตส่าห์ให้ความหวังเห็นพี่เขาเป็น
ไม่โบหยุดเลยโบหยุดเลยไม่ต้องเลยโบ
ใครเห็น
ไม่เห็นด้วยนั่ง
ไม่
ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เดี๋ยว
อาจารย์เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
โบนั่งเลย
ใครเห็นด้วยเราบ้าง
ไม่โบอย่ามาเป็นคนดีไม่ต้องทำไม่ทันแล้ว
ทำเป็นพูดดี
เห็นด้วย
ฟ็อกซี่เราไหม
ไม่บิลลี่เห็นด้วยเหรอ
เห็นด้วยเห็นด้วย
อย่าไปเห็นด้วยกับโบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน เราว่ามันไม่ได้เรื่องแล้ว
ใช่
พี่เขาเป็นรุ่นพี่เราไม่ได้แซวเขาแบบนั้นเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่หยุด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 
เฮ้ยเชอรี่
แหม
อาจารย์เดี๋ยว
ส่งมาตรฐานชัดเลย
เดี๋ยวเชอรี่แต่คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้อ่ะ
ทำไมเชอรี่เมื่อกี้ยัง
พี่เขา
เชอรี่มานั่งเร็ว
พี่เขาหวังดีอ่ะ
เชอรี่
พี่เขาคงไม่ได้ตั้งใจโกหกพวกเราหรอก
หรือว่าเราจะไปขอโทษพี่เขา
ใช่
ถ้าพวก
ไม่เราไม่
ไม่เราว่าเราไปขอโทษพี่เขา
ไปขอโทษ
เงียบก่อนอาจารย์ ไหนใครจะไปขอโทษพี่เขาบ้างยกมือ
ไปเราไปด้วย
ไปลุกขึ้นเลยนะไปลุกขึ้นเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มามามาอาจารย์คำนี้พวกผมลานะอาจารย์
อ้าวเฮ้ย
อาจารย์เงียบคำนี้ผมลา
อาจารย์ก็เชิญครับหน้านะอาจารย์
มาเชอรี่ไปด้วยกามาเราเชอรี่ด้วย
นี่เชอรี่
ไม่เอา
อาจารย์ไม่ไปกับเขาเหรอครับอาจารย์ไปหน่อยก็ได้อาจารย์ไปกับเขาก็ได้ครับ
ไปได้แล้วเหรอ
ไปได้เลยอาจารย์
ไปได้เลยอาจารย์
โอเคไปอาจารย์ ให้สัญญาณด้วยนะพวกนั้นเราหมด
พี่บินคะพวกเรามาขอโทษพี่บินค่ะในเรื่องนี้เนี่ยค่ะในห้องเรียนนะคะ
บอกว่า เฮ้ยพี่ แต่ฝีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งแล้วคนธรรมดาอย่างพี่บินเนี่ยทำไมจะพลาดบ้างไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่พี่ถึงแม้พี่จะโกหกพี่จะชอบโม้จะชอบโอ้อวด
แต่ก็มันก็เป็นเรื่องจริงนะ
แต่มันบางครั้งมันก็จริงแต่ว่าพี่เป็นรุ่นพี่
ใช่
ลึกๆในใจพี่อ่ะพี่น่าจะหวังดีกับพวกเราพวกเราซึ้งจริงๆพี่ครับพวกเราให้อภัยพี่ครับ ครับพี่นะ
พี่ก็ให้
ครับ
พี่ก็ให้พวกเราด้วยนะที่เราไปแกะล้อพี่เลย
นะพี่นะให้อภัยพวกเรา
กูจะให้อภัยคนทีหลังกูด้วย
อ๋อขอโทษครับพี่
พี่
ขอโทษนะพี่บิน
ขอบคุณทุกคนมากนะที่ให้อภัยพี่
ผมให้พวกผมให้อภัยพี่ใช่ไหมพวกเรา
ใช่
ใช่กามาว่าอย่าล้อกัน
พี่ขอโทษนะที่พอน้องนะครับ
ไม่เป็นไรพี่
ตั้งใจเรียนนะครับ
ตั้งใจนี้พี่จะเข้าเรียนพร้อมผมนะครับ
ครับเรียน
ค่ะไปด้วยกัน
พี่สองคนนั้นพี่ไม่ต้องไปฟังเขาหรอก
ใช่
พวกเราขอโทษแล้วกันนะคะพี่บินเราจะแก้ตัวใหม่นะคะขอโทษพี่บินขอโทษค่ะ
ก็ขอโทษแทนสองคนนั้นด้วย
เขาปากหมาพี่
ใช่เดี๋ยวเขาคงคิดได้เขาคงมาขอโทษพี่แหละนะ
เขาหน้าตาเหมือนปากเขาเลยพี่
ยังไงพวกเรารักพี่บินเนาะรักรักพี่บินรักรักพี่บิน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 
พี่บินอยู่นี่
รักพี่บิน
ครับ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 
อยู่ดีตลอดเลยนะครับ
แล้วข้ามหน้าจะเรียน
ก็เดี๋ยวข้างหน้าพี่ก็ไปเรียนนะ
ครับครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพวกเรา
โอเค สัปดาห์หน้า พี่บินเจอพวกเราแน่
Yes.